เอาละครับผมแล้วตอนนี้อยู่กับผมในเกม Dead by Daylight นะครับผมอยู่กับผม Maser คนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวนะ มีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะฮะ กลับมาอีกครั้งกับงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนั่นเอง Thailand Game Show Big Festival 2016 นะครับผมแนนพูดไปเดินไปนี่ผมกลัวฆาตกรเหลือเกิน <laughs> นะฮะก็จะจัดวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคมที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนั่นเองนะครับผมเฮ้ยใจสั่นใจผมสั่นก็งานนี้นะครับก็มีสินค้า caster มากมายนะฮะสามารถมาเลือกซื้อกันได้นะฮะที่บูธ Online Station อยู่ข้างๆเวทีกลางนั่นเองนะครับผมเฮ้ยใจผมสั่นใจผมสั่นใจเย็นเฮ้ยฆาตกรมาแถวนี้ โอ้ยโอ้ยยังไงยังไงโอ้ยฟันไปแล้วทีนึง ฟันใครวะเฮ้ยเช็คกับไมโครโฟน one two โหผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากเลยนะผมเล่นไปด้วยแล้วผมก็พูดเรื่องนี้ไปด้วยนะฮะ <laughs> ก็สำหรับสินค้าของ Maser Gamer นะฮะ ก็จะมี wristband เสื้อ Maser Gamer ลายใหม่ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆฮะเสื้อลายนี้สำหรับใครที่ชอบ Maser Gamer นะฮะไปหามาสะสมกันได้นะครับผม และพิเศษนะฮะเข็มกลัด Caster Limited Edition มีทั้งหมด 13 ลายให้สะสมนะฮะหน้าซองจะไม่มีบอกนะครับว่าเป็นลายไหน ถ้าอยากได้ต้องไปสุ่มกันเอาเองนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่เจสุ่มให้เนี่ย ถ้าเกิดพี่เจอยู่แถวบูธก็ไปเรียกพี่เจ พี่เจ พี่เจไปมาเลือกให้หน่อย มาเลือกให้หน่อย มาสุ่มเข็มกลัดให้หน่อย ถ้าเกิดไม่ได้ก็อย่ากดพี่เจนะอะไรแบบนี้นะ <laughs> โอเคมาดูกิจกรรมต่อไปนะครับและพลาดไม่ได้กับกิจกรรมสุดพิเศษนะฮะ Meet and Greet with Caster Present by Logitech นั่นเองนะฮะ ที่เพื่อนๆน้องๆจะได้ร่วมสนุกกับเหล่า caster กว่า 30 ชีวิตนะครับผมที่หมุนเวียนกันขึ้นมาทั้งโชว์ทั้ง Battle Game สุดมันนะฮะอย่างใกล้ชิดที่เวทีกลางนะครับผมในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาในเวลา 10นาฬิกา30 นาทีถึง 14นาฬิกานะครับมาเจอกันได้นะครับผมถ้าเกิดใครอยากเห็นพี่เจนะมาเล่นเกมอะไรบนเวทีนี่ก็เนาะนะมาเจอกันได้นะฮะโอเค นอกจากนี้เวลา 14นาฬิกา30 นาทีถึง 16นาฬิกา30 นาทีเนี่ยก็อยากจะชวนน้องๆนะครับทุกๆคนเลยมาร่วมทำบุญนะฮะประมูลสินค้าไอทีและ gaming gear กับพวกผมนะครับรายได้ทั้งหมดจากการประมูลเนี่ยก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนั่นเองนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างดีมากๆเฮ้ยมีคนมามีคนมาฆาตกรฆาตกรเช็คกับไมโครโฟนใครไปวิ่งอ่ะวิ่งทำไม แล้วสำหรับใครที่อยากได้ลายเซ็นของพี่เจ หรือว่าอาจจะเป็น caster คนอื่นนะฮะก็สามารถมาพบกันได้ที่เวลาตรงนี้ที่ผมจะแปะรูปเอาไว้เลยนะครับผมจะว่าไปเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมาไหมฆาตกรมาไหมมาไหมมาไหมยังไม่มาฮะฆาตกรไล่ฟันเพื่อนเราแล้วจังหวะนี้เพื่อนเรานอนลงไปแล้วด้วยความสวยงามครับผมยังไงครับยังไงครับผมเพื่อนเราโดนอุ้มไปแล้วฮะโอ้โหอุ้มลัคนาไปแล้วจังหวะนี้ปั่นไฟโชว์ด้วย I don't care I don't care แต่ว่าคำว่าช่วยเพื่อนเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของผม มันอยู่ในสายเลือดของผมเฮ้ยโอ้โหมีคนใช้ไม้ไปแล้วจังหวะนี้เจไม่ช่วยแล้วเจวิ่งยาวชิเกเดลโยไปเลยครับผมอย่าไปรออย่าไปรอเจวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆสิเจก็สำหรับกิจกรรมที่ผมพูดมาก็มีประมาณเท่านี้นะฮะยังไงก็มาพบเจอกันได้นะครับผมที่ งาน Thailand Game Show นะฮะก็เราเจอกันแต่ในหน้าคอมพิวเตอร์มานานแล้วเนาะเรามาเจอตัวจริงกันบ้างบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นพี่เจเลยว่าพี่เจแบบตัวจริงหล่อยังไงอะไรยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้ฆาตกรมันจะล่อผมแล้วนะมันจะล่อผมละโอเคผมค่อยๆเดินลงมาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนจ๋าโอ้โหมี trap ที่ใต้เท้าด้วยนะ มี trap อยู่ที่ใต้เท้าด้วยนะเพื่อนใจเย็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 น แบบหนึ่งเพื่อน ปลดกับดักอยู่ปลดกับดักอยู่เพื่อนปลดกับดักอยู่ปลดกับดักอยู่เพื่อน มาแล้ว โอเคเพื่อนมา ไปเพื่อน ให้เราวิ่งนำสิสวยงามอารามแท้แรดูไม่ตึงเอาชับเฮ้ยนี่จังหวะนี้ยังไงฆาตกรตามมาฆาตกรตามมาแล้วจุกอยู่เจยังจุกอยู่ช่วยเขาหน่อยเขาตามไม่ค่อยทันโอ้โหแล้วฆาตกรแบบมี iron grab ด้วยแบบแน่นเปรี้ยเลยอ่ะโอ้โหผมขยับไม่ได้เลยเฮ้ยถ้าบล็อกผมหลุดนะเนี่ยเพื่อนถ้าเพื่อนมาบล็อกให้เขาหลุดนะโอ้โหดูสิเพื่อนโอ้โหเพื่อนไปทำอะไรกันอยู่3คนเขาไปช่วยอ่ะเขาอุตส่าห์ไปช่วยตัวเองอ่ะตัวเองควรจะมาช่วยเขาบ้างปะล่ะฮัลโหลเช็คกับไมโครโฟน one two ไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้วเพื่อนเจจะตายแล้วเพื่อนยกเดี๋ยวนี้ โอเคเพื่อนค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป เพื่อนอ้าวเรียบร้อย ลาก่อน ก่อนในวันนั้นฉันเองที่เป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอ ตายเลยไหลวะเนี่ย โอ้เพื่อน ทำไมนายทำอย่างนั้นน่ะ แต่เมื่อกี้เพื่อนเขาก็มีความพยายามนะเขาก็มาช่วยเราอยู่นะ โอ้เสียใจตายเลยอ่ะโอ้ เสียใจถูกบูชายัน <laughs> ก็ขำๆนะฮะวันนี้ก็มาเล่นตานี้ขำๆก็ประชาสัมพันธ์เท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากเจอผมตัวเป็นๆหรือว่า caster คนอื่นๆที่ตัวเป็นๆนะฮะก็อย่าลืมมาพบกันที่งาน Thailand Game Show Big Festival 2016 นะครับผมโอเคส่วนวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมทุกๆคนไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายจ้า